สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bellbellkriaude นะ ก็ตามหน้าปกเลย วันนี้เราจะมารีวิวครีมกันนะคะ ก็เป็นครีมดังนั่นแหละจากเกาหลีก็คือสุดฮิตเลยจาก พวก เขาเรียกว่าอะไรอะวัยรุ่นเกาหลีนะคะ แล้วก็จริงๆก็ในไทยเนี่ยเขาก็ฮิตเหมือนกันนะ ก็มันจะมี ก็อะไรนักหนา ก็ นั่นแหละ มันก็จะมีเป็นแฮชแท็กนะคะ พิมพ์ว่าครีมหน้าสดนะ ก็เราก็ มันก็ดูรีวิวมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ก็เลยตัดสินใจว่าจะนำมาลอง เพราะว่าด้วยคุณสมบัติที่เขาเคลมไว้อะ เขาจะช่วยทำให้หน้าใส ทำให้หน้าใส หน้าขาวนะคะ ชุ่มชื้น แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วย ที่สำคัญก็คือ เราเป็นคนมีแบบจุดด่างดำเห็นปะ มีจุดด่างดำจากสิว เพราะว่าเวลาหน้ามัน เป็นคนหน้ามัน แล้วหน้ามันเวลาเป็นสิว มันจะทำให้เกิดรอยดำง่ายกว่า แล้วก็มันรักษายาก เพราะฉะนั้นตัวนี้เขาก็จะช่วยในเรื่องของแบบว่าจุดด่างดำ ช่วยลดเลือนจุดด่างดำเนาะ แล้วก็ รูขุมขน เรื่องของรูขุมขนคือแบบเนี่ย เข้าใจหน้าคนเกาหลีปะ แบบหน้าเขา แทบจะไม่มีรูขุมขนเลยอ่ะ ก็ นั่นแหละ ก็เลยตัดสินใจซื้อมานะคะ ก็เดี๋ยวจะ อันนี้คือทาแค่ตัวนี้ตัวเดียวนี่แหละหน้า นะคะ เพราะว่าตัวนี้ทาได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนะคะ ก็ มันก็ช่วยให้หน้าใส หน้าขาวจริงๆนะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันแตกต่างกันไหมนะคะ ประมาณนั้นเลย
อันนี้ก็จะเป็นกล่องนะคะ ก็จะมาเป็นกล่องสี่เหลี่ยมๆแบบนี้นะคะ ปริมาณเนี่ย 55 กรัม ก็จะเขียนเลยเป็นชื่อยี่ห้อ Labelyoung นะคะ Vitamin Milk Whitening Cream ตัวนี้นะคะ นี่รอบด้านก็จะเป็นภาษาเกาหลีนะคะ รายละเอียดต่างๆเนาะ ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ ส่วนตัวกระปุกเนี่ย เขาก็จะมาเป็นหน้าตาแบบนี้เลย นะคะ ก็จะไม่ได้เขียนอะไรมากนะ ก็จะเขียนชื่อยี่ห้อนะ แล้วก็ รายละเอียดต่างๆนะคะ ส่วนเนื้อครีม ก็จะเป็นสีขาวๆแบบนี้เลย ที่จริงมันจะมีไอตัวแบบเหมือนที่ไอ้นั่นอะ ฝาครอบอะแล้วก็แบบให้ดึงจุก เราเอาออกแล้วเพราะว่า ขี้เกียจปิดขี้เกียจเปิดนะ ก็จะประมาณนี้ ส่วนตัว เขาจะมีตัวที่แบบเป็นไอ้นี่ด้วย ไอ้นี่มาให้ด้วย อันนี้ไม่ใช่ของใหม่นะ ของเก่านี่แหละใช้หมดแล้ว เขาจะมีเนี่ยที่ตักครีมมาให้ด้วยเวลาแบบตัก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 ใช่ไหม แต่ก็ไม่ได้ใช้หรอกควักเอานะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้แหละนะ จุ๊บ เดี๋ยวไปดูกัน
ก็เราใช้มาสักแบบไม่ใช่ระยะหนึ่งแล้วเราใช้มา2กระปุกแล้วอ่ะ เนี่ย2กระปุกที่แรกก็ไม่ได้คิดว่ามันจะดีนะคะก็คือหมดไปแล้ว1กระปุก หมดจริงๆนะ เห็นหรือเปล่า มันหมดไปแล้วเนี่ย หมดไปแล้ว1กระปุกนะคะก็เลยสั่งมาใหม่เพิ่งได้มานั่นแหละก็ถือว่าเป็นครีมที่ใช้ได้ในระยะยาวนะคะเพราะว่าปกติเป็นคนเปลี่ยนครีมบ่อยๆเปลี่ยนบ่อยๆมากๆมากๆนะคะถ้าไหนไม่ถูกใจถ้าไหนใช้แล้วแบบไม่โอเคก็จะไม่ซื้อต่อแล้วก็จะบอกว่า ชอบใช้เป็น พวกครีมหรือว่าพวกเซรั่มอะไรเงี้ยที่เป็นตัว tester เพราะว่าถ้ามันไม่ดีเราก็ไม่ต้องซื้อขวดใหญ่ซื้อทำไมเปลืองเงินนั่นแหละไม่ต้องไปซื้อขวดใหญ่หา tester มาให้ลองนะคะตามอินเทอร์เน็ตตามร้านขายเครื่องสำอางที่แบบอย่างจริงๆก็ EVEANDBOY มันก็มีแล้วก็ร้านมัลตี้ที่ แถวสยามอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมีตัว tester ให้ก่อนนะคะเวลาแบบเราไปดูตัวดังๆอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้ครีมน้ำตก แบบว่าพวกเซรั่มน้ำตกพวกครีมอะไรที่แบบมัน 4-5 พันน่ะแล้วถ้าสมมุติเราซื้อมา 4-5 พันแล้วมันไม่ดีกับหน้าเราอะใครใช้ต่ออะนั่นแหละก็เลยชอบที่จะแบบหาแบบซองๆหาแบบขวด tester อะไรอย่างเงี้ยคือมันก็มีขายราคามันก็ นั่นแหละตามยี่ห้อแบรนด์นะคะก็ ลองซื้อมาใช้ก่อนนะแล้วก็ ดีไม่ดีค่อยไปซื้ออันใหญ่ แต่ว่าตัวเนี้ย มันไม่มีตัว tester อะดิ มันไม่มีตัว tester ซึ่งเราจะบอกว่าการใช้แบบ tester มันดีกว่าไง เพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าใช้ไอ้กระปุกใหญ่ๆใช่ไหม เราเปิดมันทุกวัน เปิดใช้ เปิดปิด เปิดควัก เปิดอะไรอย่างเงี้ย มันมีโอกาสที่แบบว่าครีมมันจะเสื่อมสภาพได้ไวขึ้น คือแบบอย่างไอ้ครีม ไอ้ tester ใช่ไหม กว่าที่มันจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ กว่าที่มันจะ หมดอายุหรือเสื่อมสภาพไปอ่ะ เราก็ใช้หมดแล้ว อะไรประมาณเนี้ยนะคะ ก็เลยชอบที่จะใช้ tester มากกว่า แต่อย่างที่บอกนะว่าตัวเนี้ยมันไม่มี tester ก็เลย ช่างมันเถอะ ซื้อมาเถอะ มันอยู่ที่ราคาแล้วแต่ร้านขายนะคะ มันจะอยู่ที่ประมาณ 300 ถึง 500 กว่าเลยนะ ไอ้กระปุกเนี่ย แต่ว่าใช้ได้นาน ใช้ได้ประมาณ 4-5 เดือนเลยนะ เพราะว่าใช้นิดเดียว จะมี 2 อย่าง ก็คือใช้ตอนเช้า แล้วก็ใช้ตอนกลางคืน <laughs> ใช้ตอนกลางคืน ใช้ก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งลองมาทั้ง2วิธีแล้ว ทีแรกคือเราอะใช้ตอนกลางคืนนะคะ ใช้โบกหน้ามาตัวเดียวนะคะ แล้วก็ทาไปเลย ทาไปเลย หน้าขาว หน้าจะขาวจั๊ว หน้าจะวอก หน้าจะเทาๆนะคะ <laughs> ตอนกลางคืนเพราะเราใช้เยอะในปริมาณเยอะนะคะ ก็ ตื่นมาคือแบบ แล้วมันล้างแล้วคือแบบหน้าขาวแบบหน้าขาวเลย หน้าขาวเลย หน้าขาวเลย หน้าขาวแบบ ขาวใสเลย คืนเดียวนะ แล้วก็คือโบกเอาไว้นะคะ ก็นั่นแหละ คือตื่นมาหน้าขาวเลย คือแบบ เราเป็นคนเดียวหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ หรือว่า ยังไง อะไรยังไง คนอื่นไม่เป็นหรือเปล่า ทีแรกอะคิดว่า ล้างออก พอล้างเนื้อครีมออกแล้วหน้าก็จะเป็นสีผิวเดิม ก็เปล่า ก็ไม่นะคะ ก็คือ ขาวอะ ในคืนเดียว ภายในคืนเดียวก็เลย โอเค ถ้าวันไหนที่ต้องการที่จะแบบ เช้าวันรุ่งขึ้นน่ะ ขี้เกียจแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขี้เกียจทา ก็ใช้ตัวนี้โบกตอนกลางคืน แล้วก็ตอนเช้ามาก็คือไม่ต้องทาอะไรอะไรก็ได้ แบบพักหน้า นะคะ ก็ได้ ส่วนผลในระยะยาวเหรอ เราคิดว่า ก็คิดว่า มันก็ช่วยให้หน้าขาวขึ้นนะ แล้วก็รอยอะไรอย่างเงี้ย รอย จริงๆรอยพวกรอยดำๆชัดๆลึกๆลึกๆดำๆมากๆอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะแบบเห็นผลช้า แต่เรื่องรูขุมขน เรื่องรูขุมขนคือแบบ คือมันทาแล้วมันหน้าแบบหน้าเนียน แล้วก็แบบจริงๆเป็นคนรูขุมขนกว้างมากๆมากๆ รูแบบก็หน้าหยาบอะ แบบหน้าหยาบๆนะคะ ก็ แต่ว่าหน้าเนียนขึ้นพอหลังจากใช้ตัวเนี้ยไปในระยะที่แบบ เนี่ย เริ่มกระปุกที่2คือ จะเห็นผลในส่วนของ รูขุมขนนะคะรูขุมขนคือกระชับขึ้นจริงๆนะ แล้วก็ส่วน จริงๆเป็นคนที่บอกอยู่แล้วว่าเป็นคนหน้ามันแล้วก็ตอนเช้าเนี่ย จะไม่ทารองพื้นนะคะก็ใช้ตัวนี้แหละ ในการทาเป็นเบสในการ ลง เขาเรียกว่าอะไรลง tone up ตัวอื่นๆที่อย่างที่เราเคยบอกแล้วว่าเราเคยใช้แค่ Garnier White Tone Up นะคะซึ่งมันก็จะเป็น tone up ที่แบบหน้าขาวๆใช่ไหมใช้แค่นั้นเนี่ยใครใช้แค่2ตัวก็คือตัวเนี้ยมันจะเป็น base ไปแล้วในตัวคือ base หมายถึงว่าก็จะปรับให้รูขุมขนเนี่ยเล็กลงแล้วก็หน้ามันก็จะกระจ่างใสขึ้นมาอีก1ระดับถึง2ระดับเลยแล้วติดทนทั้งวันแบบทั้งวันทั้งวันติดทั้งวันนั่นแหละคือแบบ ก็ถือว่าโอเคมันไม่ได้มันเยิ้มแบบ เยิ้มแบบเยิ้มอ่ะคือเข้าใจ feel ว่าแต่ก่อนคือขาด primer ไม่ได้เลยเพราะว่าเป็นคนหน้ามันอย่างที่บอกแต่พอเปลี่ยนมาใช้ตัวเนี้ย มันกลายเป็น primer ไปเลยคือแบบมันเครื่องสำอางมันก็อยู่ทั้งวันแล้วก็หน้าไม่แบบไม่มันเยิ้มอ่ะคือมันโอเคที่ว่าถ้าสมมุติวันไหนที่เราแบบไปกลางแจ้งอะไรอย่างเงี้ย มันมีแหละหน้ามันหน้า drop หน้าเยิ้มหรืออะไรเงี้ยถ้าเราแต่งหน้าธรรมดาแต่พอตัวเนี้ยพอเขาเป็นแบบ เนื้อครีมที่ให้ความกระจ่างใสกับหน้าใช่ไหมพอหน้าเราขาวอ่ะ พอหน้าเราแบบขาวใช่ไหมมันจะพอหน้ามัน พอหน้าขาวแล้วพอหน้ามันอีกมันก็จะไม่ทำให้แบบหน้าเราดูแบบ ศพ ซีด ศพซีดหมองคล้ำราหูอมอะไรอย่างนี้คือมันจะแบบเป็นมันให้ความกระจ่างใส แล้วก็มันจะกลายเป็นแบบฉ่ำวาวแบบ feel แบบเกาหลีอะไรอย่างนี้ไง คนเขาจะแบบมองว่าแบบไอ้ หน้าฉ่ำเนาะแต่จริงๆแล้วอ่ะหน้ามันหน้ามันแต่จริงๆซับพอซับปุ๊บหน้าก็ขาวหน้าก็ผ่องเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยใช้มาตลอดนะคะก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้คือแบบว่าใช้ไปแล้ว2กระปุกนะคะแล้วก็น่าจะซื้อต่อนั่นแหละมันก็โอเคสำหรับ ราคานั่นแหละอย่างที่บอกว่าแล้วแต่ร้านเลยแล้วแต่ร้านเลยที่ว่าจะเจอนะคะก็เริ่มจริงๆถ้าแบบใน Shopee อะขายถูกนะ200กว่าบาทแต่ก็ดูไปว่าของแท้หรือว่าของปลอมเอานะจ๊ะไม่รู้หรอก ดูยังไงแต่แบบ ก็เลือกร้านที่มัน น่าไว้ใจได้นะคะก็วันนี้เนาะนี่ เนี่ย ก็ทาไป ทาแล้วก็นอนได้เลย เช้ามาก็หน้ากระจ่างใส อย่างที่บอกว่าเราไม่ใช่ว่าเรามโนไปเองนะว่าตื่นมาแล้วหน้าขาวใส คือจะมีเหมือนแบบ เวลาเราบอกเพื่อนอะไรเงี้ยว่าใช้ตัวไหนอยู่ บางทีเขาก็ถามแหละว่าแบบ ตัวไหนช่วยแบบหน้าโอเคขึ้น แล้วก็เราก็เลยบอกว่าเราลองตัวนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไม่เชื่อหรอก จนแบบอยู่ดีเขาไปซื้อเอง เขาไปซื้อมาเอง แล้วเขาบอกว่า เฮ้ย ใช้ตัวนี้อยู่ ก็บอก อ้าว มันบอกว่าใช้ดี เขาบอกว่าใช้ดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บอก อ้าว ก็บอกไปแล้วไงว่าตัวนี้ใช้ดีอะไรอย่างเงี้ย บอก อ๋อเหรอ แบบ งงอ่ะ งง เขาบอกว่า เราก็เลยบอกว่า ทาตอนคืนแล้ว หน้าตื่นมาคือแบบ ไอ้นี่เลยใช่ไหม ขาวเลยใช่ไหม บอก ใช่ แบบใช่ จากเป็นคนที่แบบไม่ได้เชื่ออะไรอ่ะ ไม่ได้เชื่อในแบบว่าประสิทธิภาพของครีมเท่าไหร่ ก็คือตัวนี้ก็ดี แล้วก็ลองไปหาดูรีวิวนะคะ แบบใน Twitter ใน Instagram อะไรเงี้ย พิมพ์เข้าไปว่า แฮชแท็ก ครีมหน้าสดนะคะ ก็จะเจอตัวนี้แหละ เนี่ย Label Whitening Milk Cream นะคะ จริงๆแล้วดูรีวิวแล้วอ่ะ เขาบอกว่าเขาไม่ได้ใส่สารกันแดดนะ ก็ถ้าสมมุติว่าเป็นพวกนักเรียนนักศึกษาหรือว่าอะไรที่ไม่ต้องแต่งหน้าเยอะแบบแต่งหน้าอยู่บ้านไปเรียน อะไรอย่างเงี้ย ก็ทาตัวนี้ตัวเดียว แล้วก็ทา เขาเรียกอะไร ครีมกันแดด ก็ออกจากบ้านได้ แค่นั้นนะคะ ก็ นั่นแหละ ฝากไว้นะ ไม่ได้จ่าย ไม่มีใครจ่าย แต่ว่าใช้มาแล้วมันโอเคจริงๆนะคะ ก็เลยอยากมาบอกต่อกันเนาะ สำหรับวันนี้ไง ยังไงค่ะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ด้วย วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย